สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ เรา จะพาเพื่อนๆ FC มาชม ดอกไม้ป่าอีกดอกหนึ่งนะคะ ที่ผลของเขากินได้นะคะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าเราจะพาชมต้นอะไรนะคะ วันนี้นะคะ ไปชมเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ FC เห็นไหมคะ ต้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะคือ ต้นหว้านะคะเพื่อนๆ FC นี่เรายืนอยู่ที่สวนสมเด็จย่านะคะ เราเคยกินแต่ลูกหว้านะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นดอกหว้าก็ได้นะคะเพื่อน FC วันนี้เรามา แวะเข้าห้องน้ำ ดอกหว้ากำลังบานเต็มแล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ นี่ ค่ะดอกหว้านะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดู โอเคนะคะเพื่อนๆ ขากล้องเราหักนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ FC ด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อย ได้ระบบเท่าไหร่นะคะ ไม้กันสั่นของเราหักนะคะเพื่อน นี่นะคะ อันนี้คือดอกหว้านะคะเพื่อน FC กลิ่นหอมและก็สวยมากเลยนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาให้ชม นะคะ บางคนก็ อาจจะ เห็นลูกเคยเห็นลูกนะคะ ทุกคนก็เคยเห็นนะคะ แต่ไม่ได้คิดว่าดอกหว้าจะสวยขนาดนี้นะคะเพื่อนเนี่ย ดอกหว้าสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ FC นี่ ลูกเขาก็จะเป็นเวลาสุกก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีครามนะคะ บางต้นก็จะหวาน หวานมากนะคะ บางต้นก็หวานอมฝาดนะคะ ลักษณะของเขาส่วนใหญ่จะเป็นหวานอมฝาดนะคะเดี๋ยวนี้หว้าก็มีลูกหว้าก็มีราคาแล้วนะคะเพื่อน มันจะมีหว้าลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อน FC เราพามาชมบรรยากาศดอกหว้ากันนะคะเพื่อนๆ ดูดอกอื่นบ้างเดี๋ยวดอกหว้าน้อยใจนะคะ เอ๊ะทำไมหนูก็สวยนะถ่ายหนูบ้างสินะคะเพื่อนๆ เราเลยเก็บบรรยากาศถ่ายดอกหว้าให้ชมนะคะถ่ายหนูบ้างเถอะหนูก็สวยเหมือนกันนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกัน เพื่อนๆรู้ไหมคะ ต้นหว้านี่เป็นต้นไม้พระราชทานนะคะ ประจำเมืองเพชรบุรีเลยนะคะ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตรงนี้แดดแรงมาก เดี๋ยวเราให้ดูมุมนี้นะคะ สวยนะคะเพื่อนต้นนี้ออกดอก เดี๋ยวเรารอดูตอนที่เขาเป็นลูกนะคะ ลูกสุกนะคะ เราค่อยมาถ่ายอีกทีนะคะเพื่อน นี่เรามาเก็บบรรยากาศดอกหว้ากันก่อน คอยดูนะคะว่าลูกหว้าต้นนี้จะเยอะไหมนะคะ เนี่ย ว่าเขาก็จะออกดอกช่วงนี้นะ เป็นไม้ยืนต้นสูง ทรงพุ่มปลายนะคะเพื่อน ใบของหว้าก็จะเป็นใบลื่นๆนะคะ ใบเดี่ยวลื่นๆนะคะเพื่อนๆ FC สวยงามนะคะ ดอกหว้าสวยจริงๆนะคะ ดอกของเขาจะสวยไม่แพ้ใครเลยนะคะ ไม่แพ้ดอกอื่นนะคะ หว้าเขาก็จะมีสมุนไพรทางยาด้วยนะคะเพื่อนนะคะ เห็นว่านั้นแหละ กล้องเราไม่ชัดเลย เป็นอะไรเนี่ย หาบรรยากาศต้นหว้านะคะเพื่อน FC กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ ดูดอกความงามของดอกเขาไม่แพ้อื่นเลย เนี่ยตรงนี้สวยมากนะคะ อยากให้ดู ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่า ขากล้องเรามันหักนะคะกำลังสั่ง ทางเน็ตอยู่นะคะเพื่อนไม้กันสั่นนะคะ หักไปแล้วหนึ่งตัวยังไม่ได้ใช้ตังค์ YouTube หักไปแล้วนะคะ3ตัวนะคะ เป็นการลงทุนที่โอ้โหเพื่อนๆไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ก็เคยเห็นเหมือนกันดอกหว้านะคะเพื่อนแต่ว่า ไม่ได้เห็นแบบชัดๆเหมือนวันนี้นะคะ ตั้งแต่เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะไป ชมลูกเขามากกว่าเห็นลูกเขามากกว่านะคะเห็นดอกก็จะผ่านเลยไปเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ใจว่าคุณดอกหว้าเขาจะสวยขนาดไหนก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะคะเพราะเป็นเด็กนะคะก็จะไปเล่น ร่มหว้าเพราะว่าเขาให้ความร่มเย็นมากนะคะ อันนี้เขาก็เลื่อยไปทำบ้านได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ของต้นหว้านี่เขาก็ไปทำคือทำอะไรนะคะ แล้วก็เป็นพื้นปูบ้านดีนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ค่อนข้างลำบากเลยค่ะกล้องหักนะคะเพื่อนก็ค่อนข้างจะลำบากเลย ช่วงนี้นะคะ ก็ ให้ดูบรรยากาศดอกหว้านะคะสวยๆนะคะเพื่อน ดอกเขาสวยไม่แพ้ดอกอื่นเลยค่ะ เราก็เลยเก็บภาพให้ชมกัน ต้นนี้อยู่สวนสมเด็จย่านะคะเพื่อน สมเด็จย่า ดอกเขาก็ไปจับเป็นจุ่มเล็กๆนะคะ แล้วก็บานก็เป็นกระจายสีขาวฟุ้งเลยนะคะเพื่อน แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นะคะเพื่อนสิกลิ่นหอมด้วย ก็เพิ่งรู้นะคะว่าดอกหว้ามีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ จริงๆ โอ้ยสวยจริงๆนะเพื่อน FC ความสวยงามนะ ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะคะ ลูกเขามาก็กินได้นะคะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศลูกหว้ากัน ตอนที่เขาสุกนะคะเพื่อนตอนนี้ก็ชมดอกเข้าไปก่อนแล้วกัน นะคะ บางคนเคยเห็นลูกนะคะอาจจะไม่เคยเห็นดอกเขาก็ได้ แอดยังไม่เคยเห็นชัดๆเลยดอกของหว้าเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ เห็นชัดๆวันนี้แหละ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัย ด้วยนะคะเพื่อนๆ FC ค่ะเพื่อนๆก็ กล้องจะสั่นจนคุมไม่ได้เลยนะคะเพื่อนเพราะว่าเราไม่มีไม้กันสั่นนะคะ ไม่รู้เป็นกับระบบหรือเปล่านะคะเพื่อน FC ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราขอเก็บบรรยากาศสัก8 นาทีนะคะเพื่อน FC ค่ะ ชมบรรยากาศกัน กลิ่นหอมนะคะหอมละมุนนะคะบอกว่า สวยนะคะสวยไปอีกแบบนะคะเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พาเพื่อนๆ FC มาชม ดอกหว้านะคะ ต้นหว้าก็เป็นไม้พระราชทานประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ พระราชทานให้เป็นไม้ประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาชมดอกหว้านะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด เราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้กับช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูง นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับ การต้อนรับนะคะ ตลอดไปนะคะ เพื่อน FC เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวไปชมอย่างอื่นต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดี ค่ะ